สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะผมกับผมจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะผม ท่านใดนะผมที่กำลังหารถไว้ใช้งานหรือว่ารถกลับบ้านนะผมในตอนปีใหม่นะผม วันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นเลยสำหรับตัว Next Gen ของ Ford Ranger มาแนะนำนะครับผมหรือว่านำเสนอนะครับ สำหรับคันที่อยู่ด้านข้างนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น Nex Gen Ranger Sport นะผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้สำหรับวันนี้นะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งสไตล์อเมริกันดุดุนะครับผมหน้า Y นะผมหน้า Y นะครับผมแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยขนาดขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตอยู่ที่ลบสี่สิบสี่พร้อมกับยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับ ยกเนี่ยแบบว่าหล่อๆเลยนะผมจัดทรง เป็นแบบ truck เลยแบบว่าสไตล์ออฟโรดนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ลองเข้ามาชมชุดแต่ง กับออปชั่นของเจ้าตัว Nex Gen Ranger ตัวสปอร์ตว่ามันดีแค่ไหนลองตามเข้ามาดูกันเลยนะครับ เราเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับตัว Nex Gen Ranger Sport เนี่ยตัวชุดแต่งเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้ากระจกมือจับนะผมตัวนี้นะครับจะเป็นสีกาไฟเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับตัวกระจังเนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆตะแกรงรังผึ้งเนาะแต่ว่าจะมียื่นๆออกมานะครับมีรูระบายอากาศมากเลยนะครับผมตัวนี้ ให้ลมเนี่ยผ่านเข้าออกได้ง่ายนะครับผม ไฟหน้าเป็นไฟ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมมีไฟ daylight นะครับผมเหมือนกันนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับตัวไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น แอล อี ดี ด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับตัว Ranger Sport นะครับตัวนี้ชุดแต่งเราใส่ให้เป็นสเกิร์ตกันชนหน้าเป็นของ Y นะครับตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ลาก Y นะครับ ตัวนี้ทำสีเป็นสีดำทั้งชิ้นเลยปกติตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะครับ ด้านล่างตัวนี้นะอ่าแบบนี้เลย นี่ติดครอบไฟหน้าให้เสริมหล่อนะครับแบบนี้เลย คิ้วล้อเป็นของชุด Y ขนาดหกนิ้วแบบเรียบนะครับตัวนี้เห็นไหมครับนี่ จัดทรงยกหน้าสามนิ้วเห็นไหมครับ นี่ แบบนี้เลย หล่อๆนะครับเห็นไหมครับตัวยางเห็นไหมครับ ไซส์ใหญ่ๆล้อใหญ่ๆออฟ กว้างๆล้นๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมครับ นี่เอ้ยเป็นสีกาไฟนะครับผมมือจับเป็นสีกาไฟเห็นไหมครับนี่ดูนะครับ นี่ติดเบ้าลอยให้ติดฟิล์มให้นะครับผมติดกันสาดให้ตัวนี้เห็นไหมครับนี่ด้านหลัง สามนิ้วเช่นกันล้อหล่อๆนะครับตัวนี้ นี่ตัวนี้เราเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะครับเป็นไฟท้ายเหมือนกับตัวท็อปเลย แอล อี ดี เต็มใบนะผมปกติตัวสปอร์ตจะมีแค่ครึ่งใบตัวนี้เราเปลี่ยนให้เต็มใบนะครับ ฝาท้ายของตัวสปอร์ตนะครับนี่เป็นแบบผ่อนแรง นะครับเบา นี่แล้วก็ออกแบบลักษณะคล้ายๆสปอยเลอร์ยื่นออกมานะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีกล้องถอยตรงโลโก้ให้นะครับนี่แบบนี้เลย นี่ นี่ตัวกันชนท้ายก็เป็นสีกาไฟให้นะครับเหมือนกันหล่อๆนะครับผมตัวสปอร์ตนะครับเดี๋ยวดูด้านในนะครับออปชั่นหล่อเหมือนกันไม่แพ้ด้านนอก นี่เปิดมาก่อนเลยเริ่มตั้งแต่นี่เห็นไหมครับด้านในตกแต่งนี่ด้วยเบาะหนังนะครับทรงสปอร์ตนะครับตั้งแต่ข้างประตูไปเลย นะครับแล้วก็เบาะหนังนี่ เอกลักษณ์เฉพาะสปอร์ตนี่มีตัวปั๊มเห็นไหมครับนี่นะครับ แบบนี้เลย ตัวนี้หน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ระบบสัมผัสนะครับ นี่มีแท่นชาร์จไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี มีระบบ โหมดการขับขี่ สี่ โหมดนะครับผมแล้วก็ มีตัวปิดกันลื่นนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงมี push start นี่มีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ นี่กระจกมองหลังนะผมมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม บอกได้เลยว่าถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Ranger Sport คันนี้นะครับ แต่งแบบนี้นะผม โทรมาเลยนะครับผมที่จ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับผมเท่านั้นนะครับหรือว่าจะเป็น add LINE เข้ามานะครับยังไงอย่าลืมนะผมถ้าหารถอยากจะใช้งานหรือว่าอยากจะได้โปรดีๆนะผมทักกันเข้ามาทางช่องของจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คันหน้ารอดูว่าจะมีตัวไหนแต่งแบบไหนนะผมมานำเสนอสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ